หนูเอาข้าวกับน้ำมาให้คุณป้าค่ะกลัวคุณป้าไม่อิ่ม
คัด
รับไว้เถอะคุณป้า เขาใจดีที่จะให้
เฮ้ย นั่นไงแก
ป้าคะคุยไม่ได้นะคะมันสกปรกค่ะ
ฮะ ป้าหิวข้าวป้าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วลูก
งั้น คุณป้าเอาเงินนี้ไปซื้อข้าวกินนะคะ
ไม่เอาอะจ้ะมันเยอะเกินไปป้ารับไม่ได้เหรอลูก
รับไว้เถอะค่ะป้า
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก
คัด เรียบร้อยแม่พระสุดโพสเลยไหม
ดีโพสเลย
อ้าว หนูไม่ให้เงินป้ามาซื้อข้าวกินเหรอ
ใครเขาจะให้ฟรีๆเหรอป้า
ทำบุญกับขอทานน่ะยอดวิวสูงแน่เลย
ทุกคนคะวันนี้หวานแหววเอาข้าวกับน้ำมาให้คุณป้าอีกวันค่ะ หนูเอาข้าวกับน้ำมาให้คุณป้าค่ะกลัวคุณป้าไม่อิ่ม
คัด
โอ้ยกว่าจะได้เหม็นไม่ไหว ป้าถ้าอยากกินก็เอาไปกินเลยนะ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
พอดีฉันเอาข้าวกับน้ำให้คุณป้าค่ะเห็นแกไม่ค่อยได้กินข้าว นี่ค่ะป้า
ดีจังเลย คุณเป็นคนดีชอบช่วยเหลือคนอื่น งั้น ผมขอถ่ายคลิปไว้หน่อยนะ อุ๊ย นี่มันคุณหวานนี่ ที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นในโซเชียล
ป้าไม่เอาหรอกหนูเอาคืนไปดีกว่าลูก
คุณป้ารับไว้เถอะนะคะ
ไม่เอาอะเมื่อวานหนูอะเอาเงินมาให้ป้าแล้วก็ยังเอาคืนไปอีกวันนี้หนูก็โยนอะไรมาให้ป้าอีกอะ
เอ้า นี่คุณ ไม่ได้ให้ป้าเขาจริงๆเหรอ
พอดีฉันช่วยคนเยอะอะค่ะมันก็มีลืมกันบ้างอะ ค่ะ
รับไว้เถอะคุณป้า เขาใจดีที่จะให้
ขอบคุณมาก
นี่คุณจะไปง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ คุณน่ะต้องชดใช้แทนป้าเขานะ
ชดใช้อะไรกันคุณ
ก็ที่คุณทำให้ฉันเสียเงิน 1,000 บาทไง
เอ้า แล้วพวกคุณไม่ได้ให้ป้าเขาจริงๆเหรอ
ใครจะไปให้คนพวกนั้นบ้าป่ะรู้จักไหมจัดฉากอะ
สุดท้ายก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาสักทีนะ
ค่ะ
คิดว่าผมไม่รู้เหรอ ผมเห็นพวกคุณตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อุ๊ยคุณ นั่นมันคุณหวานแหววที่ชอบทำบุญกับคนขอทานนี่ ที่ลงคลิปในโซเชียลอ่ะ
จริงเหรอคุณ
อืม
เขาใจดีจัง งั้นผมถ่ายไว้หน่อยดีกว่า เอ้า ทำไมขอเงินคืนล่ะ
นั่นสิ
สงสารป้าจัง
เอางี้คุณ คนพวกนี้มันต้องโดนฉันมีแผน
ชัดพอหรือยัง
ถ้าเอาคลิปนี้ไปโพสต์นะพวกคุณไม่รอดแน่พวกทำดีลงโซเชียล
ฉันขอโทษแต่ว่าพวกคุณอย่าเอาคลิปไปลงเลยนะ
ถ้าเอาคลิปไปลงพวกเราแย่แน่
ทีแบบนี้มาขอโทษเวลาทำไม่รู้จักคิดไม่สงสารคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆบ้างเหรอ
สิ่งที่พวกคุณทำเพื่อที่จะหวังเอาหน้าเอายอดวิวเอายอดไลค์ ยอดแชร์ ให้คนอื่นมาสนใจ มันภูมิใจนักเหรอ ที่เอาความเดือดร้อนคนอื่นมาเป็นเรื่องล้อเล่น อยากดังมากใช่ไหม เตรียมดูผลงานตัวเองในโซเชียลได้เลย ไป
ตอแหล
อีพวกชอบทำดีเอาหน้า เดี๋ยวฉันจะไปบอกแม่ค้าหน้าปากซอยให้เอาไข่มาโยนใส่หน้าบ้านเธอ
ระวังไว้เถอะ
นี่คนในคลิปนี่หว่า
ดูจบแล้วเป็นไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ข้อคิดอะไรบ้าง อย่าลืมบอกกันด้วยนะ